สวัสดีครับ มาพบกับ Phuket card กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Battle Phase ของ Magic ก็คือ ทั้ง Battle Phase และ Battlefield Magic เนี่ยมี Battlefield แต่ว่า Battlefield โล่งมาก คือเป็นเหมือนสนามใหญ่ๆเอ่อ มีแค่หนึ่งคือ Battlefield สองคือสุสานสาม deck หมดละ มีมีสามโซน แล้วแล้วก็หนึ่งอีกอีกโซนนึงคือ Exile Zone ซึ่ง Exile Zone เนี่ยอ่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้ก็คืออะไรที่ไป Exile Zone มันก็จะเหมือนกับ โดนโยนออกไปนอกโลกอะครับ ก็คือจะกลับมาไม่ได้อีกแล้ว คราวนี้ ก็เป็นคำถาม basic เลยว่า ลงมอนได้กี่ตัว มีกี่เลนอะไรพวกนี้ใช่ไหม <laughs> ลงมอนได้ไม่จำกัดครับ Magic คือคุณจะทำ combo Infinity Monster ก็ได้ครับ มีมอนล้านตัวก็ได้ เอ่อ land ก็ลงได้ไม่จำกัดนะครับอ่า Magic เนี่ย มันก็จะมี land ใช่ไหม แล้วพอเราลง land ปุ๊บ เราก็จะใช้ land เรียก creature ขึ้นมา ซึ่ง land ลงได้ไม่จำกัดนะ หนึ่ง turn หนึ่ง land ก็จริง แต่ว่า ก็จะลงไปได้เรื่อยๆ ก็รีด land ออกมาให้หมด deck ก็ได้ครับ deck มี ยี่สิบสามสิบ ใบก็รีดมาหมดก็ได้ โอเค คราวนี้ เราก็จะมาเข้าสู่ อ่า Battle Phase ก็คือหลังจากที่ ลง land ลง creature เราก็จะต้อง มาตีกัน เอ่อ อย่างที่เคยบอกไปว่า monster หรือ creature ใน Magic เนี่ย ตีใส่กันไม่ได้นะ ต้อง เราคนตีอ่ะ ต้องตีตรงๆเข้าไป หาผู้เล่นอีกคนหนึ่งแล้วให้เขาเลือกบล็อก หรือเลือกกันนั่นเอง เขาสามารถเลือกกันได้หลากหลาย หรือเขาอาจจะไม่กันก็ได้ ถ้าเขามีดีแบบว่าเออ ไม่ให้มอนตายอ่ะ เขาอยากตีสวนมากกว่าเขาก็จะไม่กันซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกันหรือเปล่ายกเว้นว่าเออ turn เนี้ยเขาจะตายแล้ว เขาก็จำเป็นที่จะต้องกัน การตีเนี่ย เราสามารถ ตีได้ทีเดียว ก็คือ สมมติเรามี monster สามตัว Magic เรียกว่า creature แล้วมี creature สามตัวเนี่ย เราจะตีทีละตัวตัวที่หนึ่งตีตัวที่สองตีไม่ได้นะครับ ต้อง ตีแล้วก็หนึ่งสองสามตีหมดเลยหรือว่า ตีตัวหนึ่งกับตัวสามตีตัวสองไม่ตี อ่าต้องเป็นอย่างนี้ ก่อนตี อ่าเราก็ต้องบอกว่าเออ จะตีแล้วนะ เพื่อให้โอกาสฝ่ายตรงข้ามใช้เวท หรือว่าสั่ง trap เราหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งอันเนี้ยเมจิกเรียกว่าการส่ง priority แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงก่อนเพราะว่ามันขั้นสูงไป เราจะทำคลิปพูดถึง priority อีกคลิปหนึ่งซึ่งก็ ไว้ไว้ไว้ advance สักนิดก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องชั้นสูง รู้แค่ว่า เมจิกอะก่อนตีต้องบอกว่ากำลังจะตีแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ทำอะไรเราก็ตีได้ แค่นี้พอ เรื่องการบล็อก ตอนสั่งบล็อกเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามสามารถลุมบล็อกได้ด้วยนะ ก็คือสมมุติเราเอาตัวใหญ่แห่เข้าไปตัวหนึ่ง สมมติเป็นตัวนี้แล้วกันอ่า หกหกเนี้ย ตีเข้าไปเพื่อนๆสามารถเอา สามสามหนึ่งตัวสองสองหนึ่งตัวแล้วหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งตัวมากัน ให้หกหกของเราตายได้ครับ ตอนกันตอน ทำ damage ทำยังไง อ่า คือ ฝ่ายตีเนี่ย ก็คือหกใช่ไหม ก็ตีเข้าไปตรงๆเหมือนเดิม แล้วไอ้ตัวที่กันน่ะ มันก็จะเอาหัวของทั้งสามตัว มาจุกเข้าไปในตูดของตัวที่ตีก็คือทอนเน็ต ก็คือสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งจะมาจุกเข้าไปที่หก ส่วนหัวของตัวหกอ่ะ จะสามารถกระจายได้อย่างอิสระ คุณจะกระจาย ตัวแรกสามตัวที่สองสองตัวที่หนึ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่า คุณกลัว ตัวที่สามสามเนี่ยเขาจะบลัฟมา คุณก็ใส่หกไป ที่สามสาม หมดเลยก็ได้ อีกสองตัวคุณไม่ใส่คุณบอกว่าเออสองตัวนี้รอดก็ช่างมันแต่ตัวที่สามสามเนี่ย ผมต้องการฆ่ามันให้ตายชัวร์ๆก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วว่าเขาจะมีบลัฟไหม ถ้าไม่มีบลัฟหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการตีคร่าวๆ ต่อไป การตีใส่ Planeswalker Planeswalker นี่เหมือนเพื่อนช่วยเล่นของเรานะ อ่า ก็คือมัน สามารถใช้เวทได้และก็สามารถโดนตีได้ ซึ่งเราก็สามารถเอา creature ของเราเนี่ย ที่หัวตั้งอยู่ไปบล็อกให้มันได้เช่นกันและเราก็สามารถตีมันได้ด้วยการตี Planeswalker เราต้องบอกก่อนว่า จะตีมัน กี่ตัว เช่น ตัวนี้ตี Planeswalker อีกสองตัวตีคน หรือว่า เขามี monster อยู่หนึ่งตัว แล้วเราต้องการฆ่า Planeswalker เนี่ยแบบชัวร์ๆมันต้องตาย เราก็อาจจะ สองตัวเนี้ยตี Planeswalker อีกตัวหนึ่งตีคน หรือว่าตี Planeswalker ทั้งสามตัวเลยเอาชัวร์อย่างนี้เป็นต้นก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง ฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องเอ่อ ต้องหาทางมากันไม่ให้ Planeswalker เขาตาย หรือว่าฝ่ายตรงข้าม คิดว่าเออเสียสละ Planeswalker เพื่อรักษาพลังชีวิตไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่แท็กติกของแต่ละคนคร่าวๆของเอ่อการโจมตีการบล็อก Battle Phase ของ Magic ก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนตอนการการตีการบล็อก ส่วนนั้นเราก็จะจะสามารถใช้ Instant ควบคู่ไปด้วยได้ ก็เป็นปกติของ Magic ที่ว่า มีการใช้ Instant ในการบล็อก และก็การ การทำลาย monster ในระหว่าง ที่ตีอยู่คร่าวๆของ Battle Phase ก็ประมาณนี้ ถ้ายังไงคราวหน้า เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เรื่อง format ต่างๆของ Magic กันวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ